สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทนะคะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน ช.เอราวัณสาขาศาลายาค่ะ วันนี้นะคะนัทอยู่กับ nissan terra ค่ะ รถครอบครัวที่นัทมั่นใจและไว้วางใจให้ nissan terra เป็นที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะนัทมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ลูกค้านะคะ เริ่มดาวน์ที่ 25%นะคะ รับดอกเบี้ยไปเลยค่ะ 1.99 เท่านั้นค่ะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ และบริการหลังการขายขับสบายหายห่วงนานถึง 5 ปี ตลอดการใช้งานนะคะ ลูกค้ารับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีถึง 10 ครั้งไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หากลูกค้าสนใจรถ nissan terra คันนี้นะคะ อย่าลืมทักมาสอบถามยอดดาวน์ยอดผ่อน หรือว่าลูกค้าต้องการซื้อสด รับส่วนลดจัดเต็มเลยค่ะ สามารถทักมาสอบถามกับนัทได้เลยค่ะที่เบอร์ 0653616529 ค่ะ วันนี้นัทไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ